ฉันชื่อพรค่ะ พรอายุได้ห้าสิบปีแล้ว พรเป็นแม่ม่าย สามีของพรตายได้ประมาณห้าเดือนแล้ว พรยังไม่คิดจะแต่งงานใหม่ เพราะพรคิดว่าอยู่คนเดียวแบบนี้ มันก็มีความสุขดี อยากกิน อยากเที่ยว ไปไหนมาไหน ก็สะดวกสบาย แต่ถ้าเธอแต่งงานแล้ว เธอจะไปไหนมาไหน ก็ไปลำบาก แต่บางครั้ง พรก็แอบเหงา แต่ก็ช่างเถอะ เรื่องสามีนั้น เอาเมื่อไหร่ก็ได้ เธอคิดในใจ ถึงพรจะอายุห้าสิบปีแล้ว แต่พรก็ยังดูสวยสด เพราะพรเป็นคนชอบแต่งตัว บางคนคิดว่าพรอายุเพิ่งจะสี่สิบ พรหัวเราะ เพราะเธออายุห้าสิบปีแล้ว พวกเพื่อนๆต่างก็พากันแซว บอกให้พรนั้น หาคู่ซะ เพราะช่วงนี้มันหน้าหนาว เดี๋ยวมันจะหมดหนาวซะก่อน พรหัวเราะที่โดนเพื่อนแซว พรก็เป็นคนขยัน ทำงานก็เก่ง เป็นคนที่มีจิตใจดี ชอบช่วยเหลือพวกเพื่อนๆ เพื่อนของพรบอกกับพรว่า วันนี้เขาจะพาสามีของเธอมาเยี่ยมพร พรจึงจัดบ้าน เพราะพรทำแต่งาน ไม่ค่อยได้จัดบ้านทำความสะอาดบ้านเลย พอเพื่อนจะมาเที่ยวบ้าน เธอก็เลยทำความสะอาดยกใหญ่ พรุ่งนี้แล้ว เพื่อนของพรกับสามีของเธอ ก็จะมาที่นี่ เพื่อนผู้หญิงของพรคนนี้ เธอเพิ่งจะแต่งงานใหม่ สามีของเธอก็เสียชีวิตเหมือนกัน แต่เธอบอกกับพรว่า ไม่อยู่เป็นโสดแบบพรหรอก อยู่ให้เหงาทำไม พรหัวเราะ แล้วก็บอกกับเพื่อนว่า อยู่แบบฉันสิสบาย อยากไปเที่ยวไหนมาไหน ก็ไปได้สบาย อยากจะคบใครชอบใคร หนุ่มแก่ พ่อม่าย ก็คบได้ทุกคน พวกเพื่อนๆก็เลยพากันหัวเราะ ไม่นานนัก เสียงรถก็วิ่งเข้ามาจอด เพื่อนของพรคงจะมาถึงแล้ว พรเดินออกไปเปิดประตู พร แหมไม่เจอกันตั้งนาน จ้า เข้ามาบ้านก่อนเร็ว สวัสดีครับคุณพร สวัสดีค่ะ พรมองดูสามีของเพื่อนที่ว่าเพิ่งจะแต่งงานกัน เขาก็ดูดีนะ ดูสะอาดสะอ้าน ไปกันค่ะ เข้าบ้านกัน จากนั้นทั้งสามคนก็พากันเข้าบ้านไป คิดยังไงล่ะวดี ถึงได้อยากมาเยี่ยมฉัน อ้าว ก็เราสองคนไม่ได้เจอกันนานแล้วนี่ เออ ก็จริงนะ ฉันไม่ค่อยได้อยู่บ้านหรอก ทำแต่งาน วันนี้แกบอกว่าจะมา ฉันก็เลยหยุด เหรอ รบกวนเธอหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่หรอก เพื่อนมาทั้งที รบกวนอะไรกัน เดี๋ยวนั่งรอแป๊บนะ ฉันไปหยิบไวน์เย็นๆ มาให้ดื่ม แหม มีไวน์ซะด้วย อยู่คนเดียวยังมีไวน์กินอีกเหรอนี่ อยู่คนเดียวแหละสบาย อยากกินก็กิน อยากนอนก็นอน พรพูดแล้ว ก็มองไปสบตา สามีของเพื่อนที่นั่งยิ้มให้กับเธออยู่ คุณพรนี่ก็เก่งนะครับ อยู่บ้านคนเดียว จัดบ้านได้สะอาดสะอ้าน แหม คุณก็ชมฉันเกินไปค่ะ จริงๆนะพร ฉันเนี่ย อยู่บ้านเบื่อเซ็ง ฉันก็เลยอยากมาเที่ยวบ้านแกนี่แหละ เออ ดีเหมือนกัน นานๆทีจะมีเพื่อนมาเที่ยวที่บ้าน คืนนี้นอนที่นี่เลยนะ พรบอกกับเพื่อนสาว โอเคจ้า อะ ชนแก้วกันดีกว่า ทั้งสามคนพากันนั่งดื่มไวน์ คุยถูกคอกันมาก เพราะนานแล้ว ที่พวกเขาไม่ได้เจอกัน ก็ดีนั้น ตั้งแต่แต่งงานใหม่ เธอก็เพิ่งจะมาเยี่ยมพรนี่แหละ อยากจะมาอวดสามีด้วย พอชนแก้วกันไปได้สักพัก วดีก็เลยถามพรว่า นี่แกไม่คิดจะมีผัวจริงๆเหรอ พรยิ้มให้กับวดี ทำไมล่ะ แกเป็นห่วงฉันเหรอ ใช่ ฉันเป็นห่วงแก อยู่คนเดียวน่ะ มันไม่สบาย ไม่มีความสุข เหมือนกับมีผัวหรอกนะ แกก็เคยผ่านเรื่องนี้มาก่อน ทำไมแกถึงอยู่คนเดียวล่ะ ที่ฉันพูดน่ะ ไม่ใช่อะไรหรอก ฉันอยากให้แกมีความสุข มีเพื่อน มีอะไรก็ปรึกษากัน พรยิ้มให้กับวดี ฉันขอบใจแกมากนะที่เป็นห่วงฉัน แต่ฉันคิดว่า อยู่แบบนี้แหละ สบายใจดี ฉันอยากจะคบใคร ฉันก็คบได้ จริงเหรอครับคุณพร อยู่แบบคุณมันอิสระดีนะครับ ผมว่า ใช่ค่ะ แต่บางครั้งก็แอบเหงาเหมือนกันล่ะค่ะ แต่ก็คิดว่า เนื้อคู่ของฉันน่ะ ยังไม่เกิดหรอกมั้ง แหมคุณพรครับ คุณยังสาวยังสวย หนุ่มๆ คงจะตอมกันอยู่มากมายนะสิ ค่ะ ก็มีบ้างล่ะค่ะ สามีของวดีนั้นแอบมองพรอยู่บ่อยๆ เพราะพรเขาสวยมาก พรเป็นคนอวบ รูปร่างดูเต็มไม้เต็มมือดี ผิดกับวดี เธอผอมแห้ง รักษาแต่หุ่น วดีรู้สึกมึนๆขึ้นมา เพราะดื่มไปหลายแก้ว ส่วนพรนั้นยังรู้สึกเฉยๆ เพราะพรดื่มเป็นประจำ ส่วนสามีของวดีก็เช่นกัน เขาก็คอแข็งอยู่เหมือนกัน นี่พร แกไม่ลองหาหนุ่มๆ มาอยู่เป็นเพื่อนเธอบ้างล่ะ เอ๊ะ วดี ทำไมแกอยากยัดเยียดให้ฉันมีผัวจังนะ มันดีอย่างนั้นเหรอ ก็ดีสิ ดูอย่างฉันสิ วดีพูดพร้อมกับโอบกอดสามีของเธอ มีความสุขจะตาย อยากทำอะไรก็ได้ทำ แต่เธอล่ะ ถ้าเธอเกิดอยากทำอะไร เธอก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะเธออยู่คนเดียว แกรู้ได้ยังไงกันล่ะ วดี ว่าฉันอยู่คนเดียว บางครั้ง ฉันก็มีหนุ่มๆมาหาอยู่นะ พรบอกกับวดีไป อ้าว อย่างนั้นเหรอ ฉันเข้าใจผิดแกนี่ สามีวดีก็เลยบอกกับพรว่า จริงเหรอครับคุณพร ผมก็คิดว่า คุณอยู่บ้านคนเดียวแบบนี้ตลอดไป พรยิ้มให้กับสามีของวดี เธอทำตาหวานใส่เขา วดีเอง ไม่รู้เรื่องหรอก เพราะเธอรู้สึกมึนๆ พร เขาก็เป็นคนเจ้าชู้อยู่เหมือนกัน ถ้าเกิดเขาได้ชอบใครแล้ว เขาก็จะเอาให้ได้ แต่เพื่อนๆมองภายนอก ว่าพรเป็นนิสัยเรียบร้อย แต่จริงๆแล้ว พรเป็นแม่เสือร้าย โดยที่ไม่มีใครรู้เลย พรแอบมองสบตากับผัวของวดี ทั้งสองต่างก็ยิ้มให้แก่กัน เหมือนกำลังจะส่งซิกอะไรอย่างนั้นแหละ สามีของวดี รินไวน์ให้กับวดีอีก เหมือนจะทำให้วดีเมาอย่างนั้นแหละ หลังจากนั้น วดีก็เผลอหลับไป เพราะเธอเมานั่นเอง ก็เหลือแต่พรกับผัวของวดีที่นั่งชนแก้วกันอยู่ พอวดีหลับไปแล้ว ผัวของเธอก็ให้วดีนอนหลับอยู่ตรงโซฟา ส่วนเขาก็ขยับเข้ามานั่งใกล้ๆพร พรรู้ว่า ผัวของเพื่อนกำลังคิดอะไรอยู่ เธอเองก็คิดเหมือนกัน ผัวของเพื่อนคนนี้ รูปร่างดูกล้ามใหญ่ถูกใจเธอซะจริงๆ พรมองสบตาเขา ผัวของวดีก็ยิ้มให้กับพร ทั้งสอง ต่างก็ชนแก้วกันอีก คุณพรครับ คุณนี่คอแข็งจริงๆเลยนะ ผมนี่ยอมเลยอ่ะ ขนาดผมเป็นผู้ชาย ผมเกือบจะสู้คุณไม่ไหวแล้วนะ เหรอคะ ก็ฉันดื่มเป็นประจำนี่คะ เออ ถ้าเกิดว่า วันไหนผมอยากดื่ม ผมมาดื่มกับคุณสองคนได้ไหม สามีของวดี พูดออกตัวไปก่อน ในขณะที่เมียกำลังหลับอยู่ ได้สิคะ จริงเหรอครับคุณพร แต่คืนนี้นะ ผมอยากจะดื่มกับคุณนานๆ ได้ไหมครับ วดียิ้มทำตาหวานใส่เขา ได้สิคะ แต่ว่า ดื่มไปหลายแก้วแล้ว พรก็รู้สึกง่วงๆเหมือนกันนะคะ อ้าว ไหนบอกว่าคอแข็งไง อย่าพึ่งสิครับ นั่งคุยกับผมก่อน แต่พรง่วงจริงๆค่ะ พรทำหน้าทำตา งอแง เหมือนเด็กๆ จนทำให้ผัวเพื่อนนั้น รู้สึกว่า เธอให้ท่าเขาอย่างไงอย่างนั้นแหละ เขาได้โอกาส โอบกอดพรเอาไว้ เพราะรู้ว่าเมียของเขาเมาหลับไปแล้ว ส่วนพรก็ใช่ย่อย เมื่อรู้ว่าเพื่อนหลับไปแล้ว เธอก็แสดงอาการ คุณพรครับ คุณง่วงใช่ไหม ค่ะ ถ้างั้น เดี๋ยวผมพาคุณเข้าไปนอนนะ เขากระซิบที่ข้างหู เพื่อนเมียของเขา ได้ค่ะ จากนั้นทั้งสองก็จูงมือกันเข้าไปในห้องของพร ปล่อยให้วดีนั้นนอนหลับอยู่ตรงโซฟาตรงนั้น ทั้งสองคิดแต่เพียงว่า ตอนนี้ไม่สนใจใยดีอะไรแล้ว โลกนี้เหลือแค่พวกเขาเพียงแค่สองคน พอเข้าไปในห้องเสร็จแล้ว ผัวของวดีก็จัดการกับตัวเองเป็นที่เรียบร้อย จากนั้นเขาก็มาจัดการกับเสื้อผ้าของพร ไม่นานนัก พวกเขาทั้งสองก็อยู่ในอ้อมกอดของกันและกัน ผัวของวดีนั้น ยิ่งมองเห็นหุ่นของพรนั้น เขาก็ยิ่งมีความรู้สึกว่า เขาชอบหุ่นแบบนี้มาก อวบอันดีซะเหลือเกิน ส่วนพรเองก็เช่นกัน เธอก็ชอบหุ่นแบบผัวของเพื่อน กล้ามเป็นมัดมัดถูกใจเธอซะเหลือเกิน ถึงเธอจะไม่แต่งงาน แต่เธอก็ไม่เคยอดอยากปากแห้งกับเรื่องแบบนี้ คุณพรครับ ผมไม่รู้ว่า คุณพรชอบคนหุ่นเหมือนผมหรือเปล่า พรยิ้มให้กับเขา ชอบสิคะ ถ้าพรไม่ชอบ พรจะให้คุณเข้ามาในห้องพรทำไมล่ะคะ พรพูดเสียงหวาน ถ้างั้นผมไม่เกรงใจแล้วนะ ค่ะ คุณอยากทำอะไรก็ทำไปเถอะค่ะ พรบอกกับผัวของเพื่อน จากนั้นพวกเขาทั้งสอง ก็มีความสุขกัน ในขณะที่วดียังนอนหลับอยู่ข้างนอก ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย ว่าผัวของเธอกับเพื่อนรักของเธอนั้น มาแอบเจาะแจ๊ะกันอยู่ในห้องสองต่อสอง หลังจากที่พวกเขาเล่นจ้ำจี้กันเสร็จแล้ว พรเองก็หลับต่อ ส่วนผัวของวดีนั้น เขาลุกออกมาข้างนอก มานั่งอยู่กับเมียของเขา ผัวของวดีเองก็นอนหลับอยู่ตรงนั้น จนถึงเช้า พอตื่นเช้ามา วดีก็ขอตัวพรกลับบ้าน เพราะเธอเมื่อคืนไม่ได้อาบน้ำเลย ส่วนพรนั้น ก็แอบส่งสายตาให้กับผัวเพื่อน แล้วพวกเขาทั้งสองก็แอบนัดเจอกันเรื่อยๆ โดยที่วดีนั้นไม่รู้เรื่องเลย ความสุข ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เกิดขึ้นกับใคร มันก็แล้วแต่คนชอบค่ะ